การมันเงียบแล้วน่าจะติดแล้วแหละ อันดับสองนี่พ่อมันตัวนี้
อืม
ซื้อมาจากฟาร์มโกนง ของ ซี วาย ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืม
เป็นวัวนำเข้าแต่ว่ารีดน้ำเชื้อในไทย แต่ว่าไอ้ตัวนี้น้ำเชื้อมาจากนอก
อืม
แพงหน่อย
ต้องต้องต้องซื้อไหมน้ำเชื่อ
ซื้อครับ ซื้อแล้วเราเอามาฝากไว้กับกรมปศุสัตว์เขา
อืม
เพราะว่าเราไม่มีถังน้ำเชื้อ
ตัวนั้นตัวน้องตัวตัวน้องโตกว่าพี่แต่คนละสายพันธุ์
ครับ
อันนั้นวัวบ้านตัวเล็กแต่ว่าเป็นพี่
นี้เป็นวัว สาย ซี วาย ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ซี วาย ศูนย์จุดเจ็ด สวยนะตัวนี้
ตัวนี้ เอส เค ห้าศูนย์ศูนย์นี้ นี่สายเลือดพ่อแม่มันมีหมดเลยนะ
อืม
เป็นวัวนำเข้า แล้วก็มารีดน้ำเชื้อในไทย
อืม
ที่ฟาร์มที่ผมไปเอาเฉพาะขายน้ำเชื้อเดือนหนึ่งสามสิบกว่าล้าน
โอ้ขายขายแต่น้ำเชื้อนะ
ถ้าขายแต่น้ำเชื้ออย่างเดียวไม่รวมขายวัวนะ
โอ้ โอ้โอ้
ขายแต่น้ำเชื้ออย่างเดียวเดือนหนึ่งตกสามสิบกว่าล้าน ฟาร์มโชคนิรมิตฟาร์มฟาร์มใหญ่ที่สุดในภาคอีสานจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
พ่อพันธุ์เขามีเจ็ดตัว ผมจองกว่าจะได้นะนี่ ไม่งั้นหมด
วัวพวกนี้ พวกเนื้อเนื้อมันก็น่าน่าจะขายเขาชอบกินนะนะ
แต่ว่าตัวนี้เวลาจะคลอดต้องโทรเรียกหมอก่อน
ทำไมมันมันคลอดยาก
โครงสร้างมันเล็กครับพ่อพันธุ์มันสูงร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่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  เออ
ครับตัวนี้ ผสม อันนี้ อันนี้ได้ได้สีหน่อยกับโครงสร้างสูงหน่อย
โครงสร้างสวย
แต่ว่าสั้นไปหน่อย
อ๋อ
กรรมพันธุ์มันไม่ดีมันอยู่กับแม่มันด้วย นี่แหละชลบุรีจังหวัดชลบุรีเขาจะมาซื้อเอาแกไม่ขายเขาให้ยี่สิบล้านแล้ว
ตัวไหน
นี่ตัวนี้พ่อนี่ เอส เค ห้าสองศูนย์
พ่อมันใช่ไหม
ครับ
มันผสมได้หลายหลายครั้งในชีวิตของมัน
ไม่แกจะปล่อยอยู่เพราะมันอายุเจ็ดปีแล้ว
อืม
ตัวนี้เจ็ดปีแล้วนั่น